สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองกับ OleyJarun นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ 10 คำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับผู้เริ่มต้น เสนอเป็นชุดที่ 2 นะครับ พร้อมตัวอย่างและภาพประกอบ เรามาเริ่มกันเลยครับคำแรก come in come in to enter a room or a building to enter a room or a building come in แปลว่าเข้ามาข้างใน เข้ามาข้างในในห้องหรือว่าในตึกก็ได้นะครับ come in. He always comes into my room and asks for help. He always comes into my room and asks for help. เขามักจะเข้ามาในห้องของฉัน และขอความช่วยเหลือประจำ ต่อไปคำที่สองนะครับ get in get in to enter a car, train, etc. To enter a car, train, etc. Get in แปลว่าเข้ามาข้างในนะครับ หรือว่าเข้าข้างใน ใช้กับการเข้าไปในยานพาหนะขนาดเล็กนะครับ Get in the car, we need to leave now. Get in the car, we need to leave now. เข้ามาข้างในรถเร็ว เราต้องออกเดินทางแล้วนะ ต่อไปคำที่ 3 นะครับ get out get out to exit a car, train, etc. To exit a car, train, etc. Get out แปลว่าออกหรือว่าลง ในความหมายนี้นะครับ จะแปลว่าออกหรือว่าลงจากยานพาหนะขนาดเล็กนะครับ I will stop at the lights and you can get out of the car. I will stop at the lights and you can get out of the car. ฉันจะจอดหรือหยุดที่สัญญาณไฟนะ แล้วเธอก็ลงจากรถแล้วกัน คำที่ 4 นะครับ put in put in to add something to something to add something to something put in แปลว่าใส่ลงไป ใส่ลงไป Did you put some sugar in my coffee? Did you put some sugar in my coffee? เธอได้ใส่น้ำตาลลงในกาแฟของฉันไหม ต่อไปคำที่ 5 นะครับ Turn over. Turn over. To move an object on its other side. To move an object on its other side. Turn over แปลว่าพลิกหรือว่ากลับด้าน พลิกหรือว่ากลับด้าน Turn the postcard over and read what it says on the back. Turn the postcard over and read what it says on the back. พลิกโปสการ์ดแล้วอ่านซิว่ามันเขียนว่ายังไงด้านหลัง คำที่ 6 นะครับ Take out. Take out. To remove something from some place. To remove something from some place. Take out. เอาออกมา หยิบออกมา แปลว่าเอาออกมา หรือหยิบออกมานะครับ He took his book out of the bag and started to read it. He took his book out of the bag and started to read it. เขาหยิบหนังสือของเขาออกมาจากกระเป๋า แล้วก็เริ่มอ่านมัน คำที่ 7 นะครับ Put away. Put away. To return something to the proper place. To return something to the proper place. Put away แปลว่าเก็บเข้าที่ เก็บไว้ในที่ เก็บเข้าที่หรือเก็บไว้ในที่นะครับ He put away his book in the bag after reading it. He put away his book in the bag after reading it. เขาเก็บหนังสือใส่เข้าไปในกระเป๋าหลังจากอ่านมันเสร็จแล้ว คำที่ 8 นะครับ Run away. Run away. If you run away from something unpleasant or new, you try to avoid dealing with it or thinking about it. If you run away from something unpleasant or new, you try to avoid dealing with it or thinking about it. Run away แปลว่าหนีปัญหาหรือว่าเลี่ยงปัญหา Run away นะครับ วิดีโอครั้งก่อน มันแปลว่าวิ่งหนีใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับ run away ในคลิปนี้นะครับ ยังสามารถแปลได้ว่าหนีปัญหา หรือว่าเลี่ยงปัญหาที่ไม่พึงพอใจได้อีกด้วยนะครับ How long will you run away from this problem? How long will you run away from this problem? เธอจะหนีปัญหานี้ไปอีกนานเท่าไหร่ คำที่ 9 นะครับ pick up pick up. When you pick up something or when you pick something up, you lift it up. You lift it up. Pick up แปลว่าหยิบขึ้นหรือยกขึ้น นอกจากจะแปลว่าไปรับขึ้นรถแล้วนะครับ ในวิดีโอชุดก่อน ยังสามารถแปลว่าหยิบขึ้นหรือยกขึ้นได้อีกด้วยนะครับ Please pick up the pen on the floor. Please pick up the pen on the floor. ช่วยหยิบปากกาบนพื้นให้หน่อยได้ไหม คำสุดท้ายคำที่ 10 นะครับ Put down. Put down. To place something on a surface. To place something on a surface. Put down แปลว่าวางหรือวางลง วางหรือวางลง He put down the book on the table. He put down the book on the table. เขาวางหนังสือลงบนโต๊ะ เขาวางหนังสือลงบนโต๊ะ
แล้วนี่ก็คือ 10 คำศัพท์สำหรับคำศัพท์เบื้องต้นนะครับชุดที่ 2 หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับที่กำลังฝึกและก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าทุกๆคนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์หรืออยากจะกดแชร์ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม สามารถกดติดตามได้ในเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองกับ OleyJarun นะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคำศัพท์ชุดต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ